The Tiger Roar The Tiger Roar ครับหรือพยัคฆ์คำราม เทปนี้เรามาสรุปรายชื่อผู้เล่นนักเตะใหม่นะครับของพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสโมสรนะครับได้มีการเปิดตัวผู้เล่นอย่างเป็นทางการไปแล้วทั้งสิ้น สิบสอง คนด้วยกัน จะเป็นใครบ้างนั้นไปติดตามชมกันตามนี้เลยครับ เวลโก ฟิลิปโปวิช กองหลังชาวเซอร์เบียจากอยุธยายูไนเต็ด ดานิโล โลเปส กองหน้าชาวบราซิลจาก เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ด เซยะ ซูกิชิตะ กองหน้าชาวญี่ปุ่นจากขอนแก่น เอฟ ซี เอฟเกนี กาบาเยฟ กองหน้าชาวรัสเซียจากศรีสะเกษ เอฟ ซี พงษ์รวิทย์จันทวงศ์ กองกลางจากศรีสะเกษ เอฟ ซี ตะวันโคตรสุโพ กองหน้าจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ชัยพฤกษ์จิราจิน กองหลังจากขอนแก่น เอฟ ซี สุภโชคกูมาศ ผู้รักษาประตูวัย สิบเก้า ปีที่มีความสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร พรหมินทร์แก้วสง่า กองกลางจากขอนแก่น เอฟ ซี มุสตะกีมยูโซ กองหลังจากขอนแก่น เอฟ ซี สุภศักดิ์สารพี กองกลางจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด วัชรินทร์เนื่องพระแก้ว กองหลังจากสุโขทัย เอฟ ซี ทั้งนี้ในส่วนของตลาดนักเตะเลกแรกของซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นั้น สามารถมีการซื้อขายผู้เล่นนะครับ แล้วก็จะส่งรายชื่อเพื่อทำการลงทะเบียนได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ นั่นหมายความว่าระหว่างนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ กับนักเตะหน้าใหม่ของเชียงใหม่ เอฟ ซี จะมีเพิ่มเข้ามาอีกหรือไม่ ติดตามได้ทางเพจ Official เชียงใหม่ฟุตบอลคลับแห่งนี้ครับ